พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม
สวัสดีครับ เห็นพวกผมแต่งตัวเรียบร้อยขนาดนี้ อยากรู้ซิว่าห้องผมทำโครงงานคุณธรรมเรื่องอะไรกัน
ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์เพื่อนห้องกันนะครับ ว่าโครงงานคุณธรรมของผมเป็นไงครับ ไปเลย
ไปเลย จัดเรียว ถึงแล้วครับ ห้องป .6
เราจะมาถามเพื่อนกันว่าโครงงานคุณธรรมของป .6 เป็นไงบ้างครับ ไปกันเลย
ตามมาเลย นายโครงงานคุณธรรมของเราชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ยืนตรงเดินดีมีวินัย
ยืนตรงเดินดีมีวินัย
แล้วปัญหาล่ะ
ปัญหา พวกเราเข้าแถวหน้าเสาธงไม่เป็นระเบียบ
ใช่ เวลาเดินกลับมาห้องก็เดินไม่เป็นระเบียบ
อยากรู้ไหมครับว่าสาเหตุของปัญหาของเราคืออะไร ถ้าอยากรู้ก็ตามกันมาเลย นายทำไมนักเรียนห้องเราถึงไม่มีระเบียบในการเข้าแถวล่ะ
ก็เพื่อนๆชอบพูดคุยกันไม่ได้ทำกิจกรรมอ่ะ และอีกอย่างนะเพื่อนๆขาดความมีวินัยในการเข้าแถวด้วย
นายเรามีวัตถุประสงค์ในการทำโครงงานนี้อย่างไร
เพื่อให้เพื่อนๆ มีวินัยในการเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงมากขึ้น
และให้เดินเข้าชั้นเรียนอย่างเป็นระเบียบ
โครงงานคุณธรรมของเราปีนี้เป็นไงกันบ้างครับ
เป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวน 18 คนเข้าแถวอย่างมีระเบียบ
ใช่ เราอยากให้เพื่อน ๆ เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบวินัย
ผมเห็นสาวๆนั่งกันอยู่ตรงนี้ผมจะไปถามวิธีแก้ไขปัญหาของเขาเลยนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาของเราคืออะไรกันล่ะ
แต่งตั้งหัวหน้าดูแลการเข้าแถวก่อนเคารพธงชาติทุกวัน
ทำแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียนก่อนเข้าแถว
และใครจะเป็นผู้ประเมินล่ะ
รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน
กำลังอ่านหนังสือกันอยู่เลย เราไปถามเพื่อนกันดีกว่า ว่า หลักธรรมของเราคืออะไรนายหลักธรรมของเราคืออะไร
หลักธรรมของเราก็คือ มงคล 38 ประการ หลักธรรมมงคลที่ 9 การมีวินัย
แล้วพฤติกรรมเชิงบวกล่ะจะได้อะไร
พวกเราเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างมีระเบียบและเดินเข้าชั้นเรียนอย่างเป็นระเบียบ
กำลังกินนมกันอยู่เลยครับ เราไปถามเพื่อนๆกันดีกว่า ว่า
มีวิธีการประเมินกันอย่างไร ไปเลย
ไปเลย นาย โครงงานคุณธรรมของเรามีวิธีการประเมินอย่างไร
หัวหน้าประจำวันจะช่วยจัดแถวหน้าเสาธงก่อนเข้าแถวหน้าเสาธง
และหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน คอยเช็คแบบประเมินของนักเรียน
และเวลาการประเมินล่ะ
ช่วงเวลาการประเมินคือ 7:50 น.
ถึง 8:15 น.
เป็นไงกันบ้างล่ะครับ โครงงานคุณธรรมของชั้นป .6 ยืนตรงเดินดี
เดินดิ
มีวินัย ปีนี้ฝึกความมีระเบียบวินัยแล้ว ปีหน้าจะเป็นเรื่องอะไร
ไว้เจอกันปีการศึกษาหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จัดข้อเดียว บ๊ายบาย